ที่จะมาเที่ยวอย่างนี้ที่ไหนเที่ยวที่เชียงราย
ตอนนี้เรามาภูผาตั้งนะฮะ ดูวิวของภูผาตั้ง สูงมาก
ผาตั้งเฉยๆไม่มีภู
ผาตั้งเฉยๆจ้าไม่มีภู
ไปเจอเขา เขาหาไม่เจอ
<laughs> ตอนนี้เรามาผาตั้ง
นู่น
นู่นสวยไหมคะ
นู่นดูทางนู่น
อือหือ สุดยอด
พี่ต้องอยู่ตรงนี้ส่องไปที่ทางว่ามันขนาดนี้เลยนะ
วิวนี้สวยมาก
แล้ว
ที่จริงเราต้องถ่ายภาพนี้
เออ แถวเนี้ยที่คนเที่ยวแบบนี้ใช่ไหมรอไป ทางน้ำโขงเชียงของทางนู้น มันมีที่เที่ยวแบบนี้อยู่ไหม
นี่ครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นเชียงของก็เป็น จะเป็น เราไปเดินแม่น้ำโขงอย่างเงี้ย
อ๋อ แม่น้ำโขงเหรอ
ใช่ครับ จะมีสะพานข้าม ถ้าเขาโขงข้ามไป
อืม
เราตามไกด์ไปนะ ไกด์นำเที่ยวเราเป็นคนแรก วันนี้ทริปทั้งวัน
ของกินอย่างนี้
ไกด์นำเที่ยวทั้งวัน
คืออร่อยแต่ไม่แพง แต่เราต้องไปแพงๆใช่ไหม ใช่ ที่ต้องฟ้าว่าก็ได้ครับ9 โมง 10 โมง
สูงมาก
ใช่
เห็นไหม สุดยอด นี่ผา
เนื้อวัว
ตรงผานี้ก็สวยนะเนี่ย
ตามหมายยัง
ผานี้ถ่ายรูปโคตรสวยเลยอ่ะ
น้องของแม่น้ำวัว ตรงไหน
แล้วก็กับของหวาน
ที่ลาวเหรอ
ใช่
แล้วเราต้องเอาบัตรประชาชนเข้าไปได้มาได้ใช่ไหม
คือเราไปถึงก็ไปนอนที่
อ๋อ
ที่อำเภอสามปีก็เรา นั่งเรือ
เดินชมนกชมไม้ชมดอกไม้สวยๆไปก่อนนะจ๊ะ มาหน้านี้ก็จะเขียวดีดอกไม้ก็สวยดี เดินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เดินตามทางไปเรื่อยๆจ้า
พูดถึงธรรมชาติอย่างนี้ ภูเขาเหมาะกับเชียงใหม่ ภูเขาอ่ะ ถ่ายไหม
ตัวแม่น้ำตรงนู้นนะฮะตัวแม่น้ำตรงนู้นน่ะจะเป็นข้ามฝั่งไปทางลาวนะฮะ ตอนนี้เราขึ้นมาตรงข้ามเขต ไทยลาว ไอ้แม่น้ำโขง ตรงนู้นแม่น้ำโขงนะ จะเป็นแม่น้ำสายยาวๆ ข้ามฝั่งไปทางนู้นก็เป็นประเทศลาว
แต่ถ้าขึ้นข้างล่างมันก็ขึ้นทาง โรงเรียน
โอเค อันนี้136
พี่แพทมานี่พี่แพท
ว่า
พรุ่งนี้เช้าก็ว่าจะไปถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นที่ภูอ่ะ
อยู่พุ่นไง
ไม่ขึ้น
ไปขึ้น8 โมง